สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับอิ่มนะคะ ที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันมหานคร สาขาอ่อนนุชค่ะ วันนี้นะคะอิ่มก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับแคมเปญของตัวเจ้านิสสันคิก Gen 2 คันนี้นะคะนิสสันคิกนะคะแคมเปญของเดือนนี้ดีที่สุดเลยนะคะก็คือดาวน์ 25% นะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 48 เดือน ลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ยเพียง 1.99 เท่านั้นนะคะ เท่านี้ยังไม่หมดนะคะคุณลูกค้ายังมีของแถมอีกมากมายนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จองรถภายในเดือนนี้นะคะ กับที่สาขาเรานะคะ มีในส่วนของตัวเคลือบแก้วให้ฟรีด้วยนะคะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 083-014-0017 ค่ะ เดี๋ยวอิ่มทวนให้อีกรอบนะคะ เบอร์ 083-014-0017 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้หรือว่ามีปัญหาตรงไหนสงสัยนะคะ เข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ อิ่มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ